วิธีใช้ไลน์ 2 บัญชีในมือถือซัมซุง 1 เครื่อง สะดวกมากนะครับ เราสามารถใช้บัญชีส่วนตัว พร้อมกับบัญชีทำงานในมือถือ 1 เครื่องได้เลยครับ ก็ปกติแล้วนะครับ เราจะมีไลน์บัญชีหลักให้ใช้งานอยู่แล้วนะครับ ให้เรานะครับไปทำแอปไลน์เพื่อที่จะใช้กับบัญชีที่ 2 เลยครับ ให้กดเข้าการตั้งค่าในมือถือซัมซุงนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนหน้าจอ และกดมาที่หัวข้อคุณสมบัติขั้นสูง จากนั้นให้เรากดเข้าฟีเจอร์ Dual Messenger เข้ามาแล้วนะครับ ให้เรามาเปิดแอป LINE นะครับ เปิดเสร็จแล้วก็กดติดตั้ง โอเคครับ ถ้าติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปหาแอป LINE ที่จะใช้กับบัญชีที่ 2 ได้เลยครับ ถ้าเจอแล้วนะครับ ก็ให้เราจิ้มค้างไว้ และดึงมาในหน้าจอที่ถนัดต่อการใช้งานแบบนี้เลยครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็สามารถใช้ไลน์ 2 บัญชี ในมือถือ 1 เครื่องได้แล้วนะครับ ก็ไลน์หลักจะมีบัญชีอยู่แล้วนะครับ ส่วนไลน์แอปที่ 2 เราก็สามารถกดเข้าไป เนี่ยนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าสู่ระบบ หรือว่าสมัครใช้งานไลน์อีกบัญชีได้นะครับ
โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้ แอนดรอยด์ นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ